สวัสดีครับ Kampanat Ton ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys และใน EP นี้ผมจะมารีวิว Action Figure M Bison จากเกม Street Fighter 2 ของค่าย Jada Toys ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิว Action Figure M Bison ตัวนี้กันครับ เรามาดูที่กล่องกันก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจของ Action Figure ตัวนี้นะครับ ผมชอบแพ็กเกจของฟิกเกอร์ลายนี้มาก ๆ เลยครับ เพราะว่าเขาจะทำเป็นแบบ ตู้เกม arcade แบบนี้เลยครับ เพราะว่า Street Fighter ก็คือเป็นเกมเนอะแล้วเขาก็ทำแพ็กเกจเป็นแบบนี้เป็นตู้เกมมีแถบพลังนะครับของ Player 1 Player 2 นะครับ แล้วก็มีเป็นแบบลายปุ่มกด แล้วก็คันโยกแบบนี้นะครับ ที่เราเล่นกันตามตู้เกมแบบนี้ครับผม แล้วก็จะเห็นว่าในนี้นะครับ มีตัวฟิกเกอร์อะไรด้านในมีอะไรบ้างครับผมก็จะมีรูปของ M Bison นะครับ เป็นรูปน่าจะเป็นแบบจากเวอร์ชันเกมเนอะเกม Street Fighter 2 นี่นะครับ แล้วก็มีชื่อ M Bison แบบนี้ครับผม ด้านบนก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะ มีช่องให้เรามองเห็นจากด้านบนได้ประมาณแบบนี้นะครับ ด้านใต้ก็จะเป็นข้อมูลของค่าย Jada Toys นะครับ ที่ผลิตมีแบบพวกเบอร์โทรเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ครับ มีเว็บไซต์ของ Capcom แบบนี้ด้วยครับ แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์นะครับ มีบาร์โค้ดแบบนี้ครับผม ด้านข้างนี้ก็จะเป็น รูปคาแรคเตอร์ต่างๆของเกม Street Fighter นะครับ นี่ก็จะมีเป็นเคมี่มีริวอะไรอย่างนี้ครับผม ด้านหลังนี้ก็จะเป็นรูปฟิกเกอร์ของ M Bison ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนที่เราเล่นเกม Street Fighter นะครับ เราก็จะเห็น คาแรคเตอร์ต่างๆของ ในเรื่องนี้นะครับ Street Fighter มีตัวอะไรให้เราแบบเลือกเล่นอยากจะเอาตัวไหนไปสู้กันบ้างก็มาเลือกได้ตามนี้เลย เขาก็นำรูปจากในเกมเนี่ยคาแรคเตอร์ต่างๆ มาเป็นลายอยู่ที่ด้านหลังกล่องตรงนี้ด้วยครับผม แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นเว็บไซต์ของ Jada Toys นะครับ ให้ลองเข้าไปดูกันได้ ด้านข้างนี้ครับผมก็จะมีเป็นรูปของคาแรคเตอร์อื่นๆ ในเกม Street Fighter อีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นข้อมูล ของ M Bison มาให้อ่านกันนะครับคร่าวๆอย่างเช่น ประเทศนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับว่าเป็นประเทศอะไรมีพลังการต่อสู้แบบไหนนะครับ มีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศสอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นคร่าวๆแบบนี้นะครับ กล่องแพ็กเกจของ Jada Toys Street Fighter 2 ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูฟิกเกอร์ข้างในกัน แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ก็จะเป็นถาดที่แพ็คตัวฟิกเกอร์มาอยู่แบบนี้นะครับ ก็จะให้เราเห็นว่าในถาดนี้มีอะไรบ้างครับ ผมก็จะมีตัวฟิกเกอร์ครับ มีหัวมาให้เปลี่ยนอีกหนึ่งหัว มีมือมาให้เปลี่ยนอีกคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีเป็นชิ้นส่วนตรงเกราะไหล่แบบนี้ก็มีมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นเอฟเฟกต์พลังมาให้อีกหนึ่งชิ้นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมแล้วก็ ตรงกล่องนะครับนี่ข้างในกล่องฉาก background ข้างหลังของกล่องเนี่ยจะเป็นแบบนี้ด้วยครับเป็น คิดว่าเป็นวัดไทยเนาะ เนี่ย มีระฆังแล้วก็เป็นแบบเป็นดูเหมือนเป็นลายเป็น วัดไทยแบบนี้ครับมีพระด้วยเนาะก็คือน่าจะเป็นวัดของไทยเลยนะเพราะว่าใน Street Fighter เนี่ยเขาก็จะมี character แบบหลากหลายเชื้อชาติเลยนะครับทั้งเอเชียฝรั่งยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นไทยจีนอะไรแบบนี้นะครับผมก็มีหลากหลายเชื้อชาติเลยแล้วก็ในฉาก background ของเกมก็จะมีเป็นในแต่ละเมืองแต่ละประเทศกันไปด้วยนะครับอันนี้ก็คิดว่าเป็นเมืองแบบประเทศไทยเนาะเป็นลายประเทศไทยจากในเกมนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษอันนี้ครับผมก็จะเป็นแนะนำวิธีการแกะชิ้นส่วนหัวไหล่แบบนี้นะครับผมการแกะการติดเข้าไปอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าผ้าคลุมก็จะถอดได้ด้วยก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมโอเคแล้วก็จะแกะตัว figure ให้มาดูกันชัดๆนะครับแกะตัว figure ออกมาแล้วนะครับก็จะให้ดูกัน รวมๆก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผมด้านหน้าครับ ด้านข้างครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งครับ ทางด้านบนนะครับ แล้วก็ทางด้านใต้ครับผม ให้ดู detail รายละเอียดของ figure กันใกล้ๆนะครับใบหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีการลงสีแบบที่ตาจะแบบขอบใต้ตาจะสีเข้มๆด้วยหน่อยนะครับ ที่ตัวนะครับผม ชุดของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ อิงมาจากในเกม Street Fighter 2 เลยนะครับ แบบนี้ครับตรงแขนนี่ก็จะมีเป็น แบบ เกราะช่วงแขน ก็ลงสีเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ สีเป็นทำเป็นเหมือนแบบโลหะนะครับ ช่วงตัวนะครับช่วงขาครับ ช่วงเกราะขา สนับแข้งแบบนี้นะครับ นี่ก็ลงสีเป็นแบบสีเงินเงินเงาเงานะครับให้ดูเหมือนเป็นโลหะครับ ที่เท้านะครับ ตรงส้นเท้าก็จะมีรูด้วยนะครับเผื่อใครมีฐานที่มีแกนเสียบก็เสียบแล้วก็ให้ยืนได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ผ้าคลุมนะครับผม ผ้าคลุมเนี่ยเขาก็จะมีเป็นลวดอยู่ข้างในด้วยนะ เนี่ยให้พอ ดัดได้พอ จัดท่าได้อยู่ประมาณหนึ่งลวดแบบ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนี้ด้วยเลยนะครับก็มีลวดด้วย อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนของส่วนหัวอีกอันหนึ่งที่มีมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ก็จะมีใบหน้าเป็นแบบนี้ครับผมสำหรับหัวอันนี้จะเห็นว่าที่ตาจะ มีเป็นจุดตาดำด้วยนะครับเล็กๆตรงนี้ครับ ไม่ได้เป็นตาสีขาวทั้งหมดนะครับก็จะมีเห็นเป็นแบบ ตาดำด้วยอยู่หน่อยหนึ่งครับ ลองเทียบกันดูกับหัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะแบบหน้านิ่งๆ ตาสีขาวล้วนเลยนะครับ อันนี้ก็จะ แบบ หน้าเหมือนมีอารมณ์โกรธขึ้นมาประมาณนึงนะครับ แล้วก็แบบยิงฟันนะครับแบบนี้ อันนี้จะเป็นส่วนมือที่มีมาให้เปลี่ยนอีกหนึ่งคู่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ข้างขวาครับ แล้วก็ข้างซ้ายครับ จะเป็นมือที่งอนิ้วแบบนี้นะครับผม สองข้างนี่เหมือนกันเลย สำหรับมือที่ตัวฟิกเกอร์เนี่ยจะเป็นมือแบบกำปั้นแบบนี้นะครับกำมือ อยู่ทั้งสองข้างเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเกราะไหล่ที่มีมาให้เปลี่ยนนะครับผมจะเป็นแบบ แผ่นเรียบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านใต้ครับข้างในก็จะมีตัวย่อบอกให้ดูนะครับว่าเป็นข้างไหน อันนี้ L left นะครับ ข้างซ้าย R ก็ right นะครับ ข้างขวาครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์พลังที่มีมาให้ด้วยนะครับ 1 ชิ้นครับผม ก็จะเป็นเอฟเฟกต์พลัง สีม่วงแบบนี้นะครับ ม่วงโปร่งแสงนะครับ ก็น่าจะแบบเอามือของฟิกเกอร์ใส่เข้าไปได้แบบนี้ครับ มีมาให้ 1 ชิ้นครับ เรามาดูจุดขยับของตัวฟิกเกอร์กันนะครับ ส่วนหัวก็จะ หมุนได้รอบนะครับผม 360 องศาครับ แล้วก็ ก้ม จะก้มได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าจะ ติดตรงคางแล้วก็ตรงช่วงอกบนนะครับ อันนี้ก็จะติดแล้วนะครับ ก้มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ เงยได้เยอะนะครับ เงยได้แบบนี้ครับผม ที่แขนครับ ตรงนี้จะมีเป็นแบบ butterfly joint นะครับ ให้ขยับแขนเข้ามาด้านหน้า ได้อีกประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับออกไปด้านหลังได้อีก ประมาณหนึ่งแบบนี้นะครับผม แล้วก็ แขนก็จะ หมุนจริงๆหมุนได้รอบนะครับ แต่ว่าตรงนี้มีเกราะไหล่อยู่ก็จะ ติดเกราะไหล่นะครับ แล้วก็ตรงไบเซปครับ หมุนได้แบบนี้นะครับ ข้อต่อศอกนะครับเป็น double joint นะครับ อ๋อก็พับได้มาถือว่าเยอะเลยนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ เกิน 90 องศาเข้ามานะครับ ข้อมือครับก็หมุนได้รอบนะครับ แล้วก็จะ หักลงแบบนี้ หักขึ้นแบบนี้ได้ครับ ข้อต่อตรงช่วงใต้อกครับผม จะมีตรงส่วนนี้นะครับ ให้ ก้มตัวข้างหน้าได้แบบนี้ แล้วก็ ให้แอนตัวไปข้างหลัง ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอียงลงด้านข้างแบบนี้ครับผม เอียงข้างอีกข้างหนึ่งได้ประมาณแบบนี้นะครับ ตรงเอวครับผมก็จะเป็นจุดหมุนนะครับ ให้บิดตัวได้แบบนี้ นะครับ หันตัวไปด้านข้างก็ เป็นข้อต่อตรงช่วงเอวนี้นะครับ ให้หมุนทางนี้นะครับ ชิ้นส่วนตรงนี้จะเป็นยางอ่อนๆนะครับ ก็จะทำให้สามารถยกขาขึ้นมาข้างหน้าได้แบบนี้ก็จะไม่ติดตรงนี้เท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะยกขึ้นมา ถือว่าได้เยอะเลยครับ แล้วก็ เตะไปข้างหลังนะครับ ได้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะมีข้อต่อตรงช่วงต้นขาแบบนี้ครับ ให้บิดได้ บิดขาออก บิดขาเข้าแบบนี้ได้นะครับ หัวเข่าครับก็จะเป็น double joint นะครับ ให้ พับเข่าขึ้นมาได้ โอ้ได้เยอะได้สุดเลยนะครับ เนี่ยเตะเข้ามาถึงข้างหลังนี้ได้เลย ข้อต่อเข่าเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเท้าครับผมก็จะ หักลงมา ได้สุดเท่านี้นะครับ แล้วก็หักขึ้น อาจจะได้ไม่มากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่าจะติดตรงส่วนเกาะหน้าขากับหน้าเท้าแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นได้เท่านี้ครับผม แล้วก็จะบิดไปด้านข้างเอียงๆข้างแบบนี้ได้นะครับ ขาจะกางแยกออกสองข้างได้แบบนี้ครับผม ถือว่ากางได้เยอะเลยนะครับ สำหรับตรงเกราะไหล่ที่ถอดได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม คือด้านในนี้จะเป็นแบบเป็นเกราะชั้นในอันนึงที่ เขาเอาไว้ยึดกับตัวเกราะด้านนอกนี้นะครับ เราก็ ดึง แบบค่อยๆงัดเบาๆนะครับ ให้เกราะนี้นะครับ ชั้นบนชั้นนอกเนี่ยหลุดออกมาจากตัวยึดไหล่แบบนี้ครับผม ก็จะออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้ งัดจากทางด้านหลังครับ ค่อยๆงัดนะครับ ให้ออกเฉพาะเกราะไหล่นี้นะครับ อย่าไปทำชิ้นส่วนนี้หลุดนะครับ เดี๋ยวหักตรงนี้หักก็คือพังเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นตัวที่ยึดอยู่กับตัว figure ไว้อยู่ที่หัวไหล่ด้านในแบบนี้ครับ เขาจะติดไว้แบบนี้เลยนะครับ เป็นส่วนที่ติดอยู่กับตัว figure แล้วเราก็เอาชิ้นส่วนเกราะไหล่โล่งๆแบบนี้นะครับ ที่ไม่มีผ้าคลุมเนี่ยก็มาใส่ครับ อย่างชิ้นนี้นะครับ ด้านใต้ก็เขียนว่า L นะครับ ก็คือ left ก็คือข้างซ้ายข้างนี้นะครับ ก็ ใส่ให้ครอบเข้าไป ด้านหน้าแบบนี้นะครับ กดเข้าไปให้ลงล็อกแบบนี้นะครับ ผมก็จะ อยู่นะครับ ติดกันกับตัวยึดที่ไหล่แบบนี้แล้วเป็น เกราะที่ไม่มีผ้าคลุมนะครับ นี่ก็ข้างขวาครับผม ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็น M Bison ในเวอร์ชั่นที่ถอดผ้าคลุมนะครับ สำหรับส่วนหัวที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็คือ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นแกน อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็ หัวอีกอันนึงที่มีมาให้เปลี่ยนครับผม ก็ใส่เข้าไป ให้ตรงรูตรงแกนแบบนี้ได้เลยครับ ก็จะเปลี่ยนหัวเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งได้แล้วครับ ส่วนมือที่มีมาให้เปลี่ยนนะครับ ก็ ดึงมือออกมาได้แบบนี้เลยครับ จะเป็นรูกับแกนมือแบบนี้นะครับ ก็เอา มือส่วนที่มีมาให้เปลี่ยน ใส่เข้าไปตามนี้ได้เลย วัดส่วนสูงของตัวฟิกเกอร์นะครับในระดับสายตาที่ผมเห็นนะครับ วัดส่วนสูงได้ 16 เซนติเมตรครับ เปรียบเทียบขนาดกับ character จากเกม Street Fighter ของค่ายบันไดนะครับ ทางด้านซ้ายคือริวครับผม ทางด้านขวาคือชุนหลีครับ เปรียบเทียบขนาดกับ character จาก Street Fighter ของค่ายบันไดอีก 2 ตัวนะครับ ทางด้านซ้ายคือเวก้าครับ ทางด้านขวาคือแคมมี่ครับ เปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure ของ Mafex ครับ ทางด้านซ้าย Cyclops ครับ ทางด้านขวา Psylocke ครับ เปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure ของ Hasbro ใน Line Marvel Legends Series นะครับ ทางด้านซ้าย Spider-Man ครับผม ทางด้านขวา Wolverine ครับ เปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure ของค่าย Super 7 นะครับ ทางด้านซ้าย He-Man ครับผม ทางด้านขวา Skeletor ครับ เปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure ของ Bandai ใน Line HS Figuarts ครับ ทางด้านซ้าย Obi-Wan Kenobi จาก Star Wars ครับ ทางด้านขวา Black Widow จาก Avengers ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยครับผมขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton เพื่อไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ